สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Level five Channel กับเกม Ragnarok M Classic กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับผมเราจะมาทดสอบตัวของสไนกันนะครับหลังจากที่ได้รับการ buff ขึ้นมาแล้วนะครับตัวละครตัวนี้จะมีอะไรที่น่าสนใจขึ้นกันบ้างสำหรับตัวของสาย ADL เท่านั้นนะครับจะไม่พูดถึงตัวของสาย trap เพราะว่าสาย trap เองเนี่ยผมก็ยังไม่ได้ทำการอัปเกรดเลย ซึ่งหลักๆนั้นนะครับผมสไนเนี่ยจะมีการ บัฟตัวละครเนี่ยเพิ่มขึ้นมาอยู่ สอง จุดด้วยกันนะครับแต่ละจุดจะมีอะไรกันบ้างนะครับถ้าหากพร้อมรับชมแล้วเนี่ยอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Ragnarok M Classic กันด้วยนะครับ ยู จี Phone ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนแบบไม่ต้องเปิดมือถือ ไม่มีเวลาปล่อยบอทหรออยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมหรือเปล่าหรือกลัวเปลืองเน็ตไหมขอแนะนำโปรแกรม ยู จี Phone แอปคลาวด์สุดคุ้มที่ทำให้คุณฟาร์มเกมได้แม้ปิดมือถือปิดคอมปิดอินเทอร์เน็ตทิ้งไปแล้วก็ตามสามารถฟาร์มได้ต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องเปิดเครื่องหรือมือถือทิ้งเอาไว้ประหยัดอินเทอร์เน็ตแบตเตอรี่แล้วก็ค่าไฟหมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติมเริ่มต้นเพียงวันละ สิบ บาทเท่านั้นแต่ถ้าอยากได้สเปคที่สูงขึ้นผมขอแนะนำตัวของ เอ็ม วี ไอ พี ที่มีสเปคสูงขึ้นสามารถปล่อยเกมหนักๆได้หรือปล่อยหลายจอได้แพ็กเกจเริ่มต้นจะราคาสูงกว่าปกติอยู่ สอง เท่าแต่ตัวของประสิทธิภาพนั้นสูงถึง สาม เท่ากันเลยทีเดียวสามารถดาวน์โหลด ยู จี Phone ได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ใต้ description แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด Level five เพื่อรับเป็นส่วนลดในการใช้งานครั้งแรกหรือจะนำไปทดลองใช้งานฟรีก็ได้เช่นกันนะครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Ragnarok M Classic นะครับผมก็ขอแนะนำร้านเจน้ำการค้าเลยนะครับผมเติมง่ายเติมถูกสะดวกปลอดภัยไม่ต้องรอคิวนะครับแถมทางร้านเนี่ยจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมายในการเติมเงินเนี่ยก็ใช้เพียงแค่ ยู ไอ ดี เท่านั้นนะครับผมสามารถติดต่อไปได้ที่ Facebook Fanpage เจน้ำการค้านะครับลิงก์อยู่ใต้ description และอย่าลืมนะครับผมบอกว่ามาจากช่อง Level five Channel กันด้วยนะครับ หลักๆเลยนะครับที่เขาเนี่ยได้มีการบัฟตัวของสไนเนี่ยเพิ่มขึ้นมานะครับผมจะมีอะไรกันบ้างนะครับและมีอยู่ทั้งหมดกี่อย่างแล้วมันเก่งขึ้นมากน้อยแค่ไหนเรามาดูกันทีละจุดกันก่อนเลยละกันนะครับจุดแรกนะครับผมตัวของ skill นะครับที่ได้มีการ buff เพิ่มขึ้นมาเนี่ยจะเป็นตัวของ skill Fear Beat นะครับ Fear Beat เนี่ยตอนนี้นะครับผมตัวของความสามารถของ damage จาก skill นี้เนี่ยจะทำให้ damage แรงขึ้นจากการคำนวณค่า Auto Attack Damage เพิ่มเติมแล้วด้วยนะครับส่วนถ้าถามว่าแรงขึ้นไหมแรงขึ้นมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมนะครับผมหลังจากที่พูดถึงตัวของรายละเอียดของ skill แต่ละ skill ที่มันมีการ buff ขึ้นมาแล้วละกันเนาะถัดมานะครับผมก็จะเป็นตัวของ skill ที่สองที่ได้มีการอัปเดตขึ้นมาให้มันมีศักยภาพที่สูงขึ้นนะครับนั่นก็คือตัวของความสามารถเครื่องหมายพายุนั่นเองนะครับ ตัวของเครื่องหมายพายุนะครับผมจะมีความสามารถเพิ่มเติมตรงที่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเนี่ยใช้ตัวของ buff นี้ใส่ตัวของเป้าหมายนะครับ ตัวของ buff นั้นจะทำให้ตัวของ skill อย่างอ่า Watcher Eye เนี่ยแสดงประสิทธิภาพที่เราเนี่ยยืนไกลจากศัตรูสูงสุดเสมอ ซึ่งมันก็แปลว่าเราเนี่ยจะสามารถยิงศัตรูได้แรงขึ้น สอง เท่าเสมอ เมื่อทำการอ่า mark ตัวของเครื่องหมายพายุเอาไว้ใส่เป้าหมายตัวนั้นๆ นั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะทำให้ตัวของเราเนี่ยสามารถอัพตัวของ skill สามได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ นี่มันจะมีตัว buff ที่ตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ หลังจากที่เราเนี่ยทำการอัพ skill นี้ขึ้นมาแล้วเนาะอ่ะพอเราอัพขึ้นมาแล้วเนี่ยแต่ละครั้งที่เราอัพเพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเพิ่มระยะในการยืนอยู่ที่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมต่อการอัพหนึ่งครั้ง ซึ่งอัพได้สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ขั้นห้านะครับผมจะสุดอยู่ที่ทั้งหมด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับก็จะค่อนข้างไกลขึ้นนะครับแล้วก็ทำ damage ได้เพิ่มขึ้นอีกนะครับเมื่อ combo คู่กันกับตัวของ Watcher Eye แล้วเนาะแน่นอนว่าการที่ buff ตัวของ Fear Beat เพิ่มขึ้นมานะครับให้มีการคำนวณค่า damage auto attack เพิ่มขึ้นด้วยเนี่ยก็จะทำให้ตัวของ skill ลมพัดนี้เนี่ยมันก็จะมีความแรงขึ้นด้วย แต่แรงขึ้นแค่ไหนเดี๋ยวเรามาทดสอบทีละ skill กันเลยละกันนะครับเริ่มจากความสามารถของ Fear Beat ก่อนจริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกก็คือ test ไปแล้วเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวของหุ่นนั้นต้องบอกก่อนนะว่าตัวของหุ่นนั้นนะครับผมมันไม่บันทึกค่านะครับตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าหุ่นมันเอ๋อนะฮะเออหุ่นมันเอ๋อนะครับผมทำให้การบันทึกค่าของหุ่นเนี่ยมันไม่แสดงผลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเนี่ยถ้าได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมเนี่ยได้ทำการอัพ skill ที่อ่าสี่นะครับผมของ Master Skill ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะเห็นได้แล้วว่าความแตกต่างมันจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งเลยนะครับผมจากเดิมเนี่ย damage จะอยู่ที่อ่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็มันก็จะเด้งขึ้นมาเกือบเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะอยู่นะครับแต่ตรงนี้เองเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันหน่อยละกันนะครับอันดับแรกเนี่ยก็ขอกินอาหารกินอะไรให้เรียบร้อยก่อนละกันเนาะจะได้ดู damage สูงสุดที่ทำได้นะครับผมอ่ะแล้วก็ในเรื่องของนู่นนี่นั่นเพิ่มเติมด้วยเนาะกินมันทุกอย่างไปเลยนะครับอาหารมีก็กินไปนะครับจะได้ไม่ต้องเปลืองนะครับผมใช้ใช้ไปเลยเนาะช่วงนี้มันไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับเพราะว่าเล่นน้อยแล้วช่วงนี้นะครับผมมาเล่นแค่บางทีเนี่ย Guild War ก็ลืมลงเลยวันนี้ <laughs> ต้องบอกว่าลืมลง Guild War ด้วยซ้ำนะฮะมัวแต่ตัดคลิปอยู่จนลืมไปแล้วว่ามี Guild War อ่ะอันดับแรกเรามาดูในเรื่องของศักยภาพของ Fear Beat กันก่อนนะครับว่ามันแรงขึ้นประมาณไหนนะฮะแรงขึ้นมากน้อยแค่ไหนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวอ่าขอให้พระชนแก้วให้หน่อยละกันนะครับผมอ่ะขอให้พระชนแก้วให้หน่อยละกันนะครับมันจะได้ทำให้เราเนี่ยสามารถยิงมังกรต่อนัดเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ damage ก่อนที่เราเนี่ยจะทำการแปะลมพายุนะครับผมการยิงหนึ่งครั้งโดยที่ไม่ติด buff ใดๆเพิ่มเติมเลยนะครับจะอยู่ที่ สามแสน กว่าๆเนาะอ่ะ สามแสน กว่าๆติดคินะครับผมนี่ สามแสน สี่แสนนะครับ ซึ่ง Fear Beat เนี่ย damage จะอยู่ที่ หกหมื่น กว่าๆนะฮะนี่ หกหมื่นเจ็ดพัน โดยประมาณเนาะซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ตัวของ Fear Beat เนี่ยมันเพิ่มศักยภาพการคำนวณ damage auto attack ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะมีผลจากเครื่องหมายพายุด้วย เพราะว่าตัวของเครื่องหมายพายุเนี่ยมันจะให้ค่า normal attack damage ให้กับตัวละครที่เราโจมตีตัวนั้นเนี่ยเพิ่มขึ้น ถ้าอัพเต็มก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะหลังจากที่เรากดใช้ตัวนี้ไปนะครับ จากดอกละ หกหมื่น นะครับผมก็จะกลายเป็น เก้าหมื่น กว่าๆอ่ะ จากดอกละ หกหมื่น ก็กลายเป็น เก้าหมื่น กว่าๆนะครับ แต่ damage หลักเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมาจาก สี่หมื่นเจ็ดพัน กลายเป็น หกหมื่น เอ๊ะ สี่หมื่น หกหมื่น ก็แย่แล้วนะฮะ จาก สี่แสน นะครับผมกลายเป็น หกแสน นะครับ แล้วก็ damage ของ Fear Beat นะครับผมจะอยู่ที่ดอกละเกือบเกือบแสน อันนี้เป็นเพียงแค่ dungeon ที่มันเป็นระดับ Warrior นะครับผมยังไม่ได้เป็นระดับ Epic Spirit นะครับ ตรงนี้เองเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามันยังดูแรงอยู่ใช่ไหมอ่ะถ้าเปรียบเทียบเดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบกันสาม dungeon กันเลยละกันนะครับ dungeon เป็นระดับ Novice ไปก่อนนะครับผมระดับ Novice เนี่ยค่า reduction มันน้อย ป้องกันมันน้อยนะครับมันอาจจะดูยิงแรงใช่ไหมอ่ะยิงนัดละแสนกว่า สองแสนกว่านะครับ Fear Beat สี่แสนดูเยอะเนาะ นะฮะสามแสนสี่แสนดูเยอะใช่ไหม ใช่ครับ เพราะว่า monster เนี่ยมันมีค่าพลังป้องกันแล้วก็ reduction ที่น้อยนะครับผมมันก็เลยดูเยอะนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ระดับที่มันเริ่มสูงขึ้นแล้วเนี่ย มันจะเรื่องของความสามารถนู่นนี่นั่นเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับตะกี้เนี่ยลืมไปว่าตัวของความสามารถหมดนะครับเดี๋ยวกด buff ใหม่ก่อนอ่ะบึ๊บนะฮะสี่แสนนะครับผมนี่ สี่แสนหนึ่งนะฮะสี่แสนเก้านะครับถ้าเริ่มติดตัวของทัมเทมเมอร์ มันจะได้ เอ ที เค ต้นขึ้นนะครับ สี่แสนหนึ่งอ่ะอันนี้เป็นระดับเลเวลแรกนะครับต่อมาเป็นเลเวลที่สองนะฮะพอเป็นเลเวลที่สองนะครับเป็นระดับที่สองนะครับผม reduction มันก็จะเริ่มเยอะขึ้นแล้วนะครับ damage ที่ทำได้ก็จะเหลือแค่หลักแสนนะครับหายไปประมาณสามเท่านะครับผมก็คือหายไปสามแสนเลยนะครับจะเหลือแค่แสนต้นๆนะครับแต่ถามว่าแรงหรือยัง damage เสริมแต่แต่ละนัด ก็แรงอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับสุดท้ายก็จะไปในเรื่องของระดับ Epic Spirit นะครับผมตัวของ Epic Spirit นะครับ จะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับผม damage ยิงเข้าแสนเดียวนัดหลักนะครับ damage เสริมได้แค่ หนึ่งหมื่น นะฮะ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น ต้นๆนะครับ damage จะอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage หลักที่เราเนี่ยทำได้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะดูไม่แรงเท่าไหร่ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาลองยิงแบบเต็มกันบ้างโดยยิงเป็นระดับนี้เลยระดับยากสุดของ dungeon นะครับผมว่ายิงแล้วได้ยังไงประมาณเท่าไหร่หนึ่งนาทีนะครับผมไปดูกัน อ๋อขอโทษทีลืมไปนะครับผมตัวของ charge damage มัน bug นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันอาจจะดูไม่ได้แล้วนะฮะอันนี้ก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะผมลืมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ดูแค่ตรงนี้ก่อนละกันนะครับว่าในแต่ละนัดนะครับผมมันยิงแรงได้แค่นี้แหละจริงๆนะครับมันยิงแรงกว่านี้ไม่ได้แล้วนะฮะ ระดับยากสุดนะครับยิงนัดหลักแสนห้านัดรองประมาณ หนึ่งหมื่น นะครับผมอ่ะ เก้าพัน ถึงหมื่นถึงแสนหนึ่งโดยประมาณเนาะก็แล้วแต่นะครับผมแต่ถ้าหากว่ายิงระดับกลาง ถ้าหากว่ายิงระดับกลางกด buff นะครับผมกด skill ไปนะฮะ ยิงไป เก้าแสนนะครับแต่ละนัดก็ damage จะอยู่ที่ประมาณแสนหนึ่งถึงแสนสามนะครับประมาณนี้แต่ถ้าหากว่าเป็นระดับง่ายสุดเลยนะครับผมก็จะอยู่ที่ประมาณอ่ะยิงไปนะฮะ บึ๊บ สองล้านหกนะครับส่วนนัดเสริมจะอยู่ที่หกแสนกว่านะฮะซึ่งยิ่งมอนเนี่ยมันมีค่าป้องกันน้อยเท่าไหร่ก็จะยิงยิงแรงอันนี้เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งเลยนะครับที่สุดท้ายแล้วเนี่ยต้องบอกตามตรงว่า Fear Beat ก็ยังเป็น skill ที่เป็น damage เสริมได้แต่ถ้าหากว่าในกรณีที่เจอบอสที่มีค่าป้องกันที่สูงขึ้นมากเท่าไหร่เนี่ย Fear Beat ก็จะเริ่มไม่แรงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้อาจจะยังไม่คุ้มค่าสักเท่าไหร่ในการอัพต่อมาเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตัวของ skill สามกันบ้างนะครับขี่ลมไล่เงาเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำการทำเครื่องหมายแปดพายุ เอาไว้บนตัวศัตรูนะครับจะทำให้ระยะการยิงของ Vulture Eye นับว่าเป็น damage ระยะไกลสุดตลอดนะครับซึ่งวิธีการลองเนี่ยก็ง่ายๆเลยนะครับ อันดับแรกนะครับผมกด buff แล้วก็เดินไปจูบมอนเลยนะครับใกล้ที่สุดยิงครั้งเดียวปึ๊บ ล้านสามนะครับอ่ะหนึ่งล้านสามแสนนะครับต่อมานะครับผมก็ยืนไกลโดยที่ยังไม่ติดแปดพายุนะครับผม ยิงไปปึ๊บนัดเดียวปึ๊บ ล้านแปดนะครับจะเห็นได้ว่า damage เนี่ยจะแตกต่างกันอยู่ที่ประมาณห้าแสนกว่าๆนะครับในกรณีที่เราเนี่ยยังไม่ได้แปะพายุนะครับต่อมานะครับผมเมื่อเราแปะพายุนะครับจะมีความแตกต่างกันยังไงบ้างจูมอนเหมือนเดิมนะครับผมยิงปุ๊บ ล้านเก้าแปดนะครับหนึ่งล้านเก้าแปด หนึ่งล้านเก้าแสนแปดหมื่นเนาะกับยิงระยะไกลสุดนะครับ ปึ๊บ สองล้านห้านะครับไม่รู้ติดอะไรนะ เอามาอีกทีนึงนะครับผม เหมือนว่าจะพึ่งชนแก้วนะครับเอาใกล้ๆก่อนใกล้ๆก่อน ปึ๊บล้านเก้าแปดนะครับแล้วก็ยืนไกลๆปึ๊บสองล้านนะครับใกล้เคียงเนาะอันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างใกล้เคียงนะครับอันนี้ก็คือระยะยืนใกล้สุดกับยืนไกลที่สุดนะครับผม ขณะที่มีแปดพายุอยู่นะครับอ่ะอันนี้ก็มีติดสามล้านกว่าน่าจะเป็นช่วงที่แบบติด buff พอดีเนาะ ติด buff แล้วก็ยิงติดพอดีอ่ะสองล้านหกนะครับอันนี้เนี่ยแน่นอนว่าในเรื่องของความแกว่งของ snipe เนี่ยมันนับยากอยู่แล้วนะฮะบางทีก็เบาบางทีก็แรงนะครับบอกไม่ถูกนะครับผมอาจจะแปะพายุใหม่เป็นหนึ่งที ปึ๊บแต่ว่า damage เนี่ยจะเห็นได้ว่าใกล้เคียงกันนะขนาดยิงใกล้ก็ยังสามล้านกว่านะครับ เออขนาดยิงใกล้ก็ยังสามล้านกว่ายิงไกลก็ยังสามล้านกว่า นะครับผมก็ให้เข้าใจว่าขณะที่เราเนี่ยทำการแปะเครื่องหมายแปะพายุไม่ว่าเราจะยิงใกล้หรือยิงไกลก็ตามเราไม่ต้องมานั่งห่วงเรื่องระยะการยิงละว่าถ้าหากมอนมันวิ่งเข้าใกล้เราเนี่ยเราจะตีเบาลงนะครับอันนั้นก็คือไม่ต้องห่วงละนะฮะอยู่ที่ว่าเราเนี่ยจะยิงได้หรือไม่ได้แค่นั้นมากกว่าซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทางตัวเกมเขาบอกว่าความสามารถนี้เนี่ยมีผลแค่ใน พี วี พี เท่านั้นนะครับเออตอนแรกเกมบอกว่าความสามารถนี้มีผลแค่ใน พี วี พี เท่านั้นแต่ปัจจุบันเนี่ยพอเราอัปเดตขึ้นมาจริงๆนะครับผมจะเห็นได้ว่าความสามารถเนี่ยมันมีผลในการ พี วี อี ด้วยนะครับซึ่ง ก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ได้ไปลองกับบอสด้านนอกมาแล้วเนาะสรุปคร่าวๆก็คือนะครับผม ตัวของสไนได้รับการ buff มานะครับซึ่งเราสามารถเล่นในคอนเทนต์ต่างๆได้นะครับในกรณีเป็นคอนเทนต์อะไรก็แล้วแต่นะครับที่เน้นในเรื่องของการยิงบอสเป้าเดี่ยวก็จะสามารถทำให้สไนเนี่ยมีบทบาทในการเล่นได้ง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นพระราชวังวิญญาณนะครับ Dungeon Exploring the Lost Island เพนาเป้นะครับผมหรือว่าจะเป็นหอดาวไม่ไหวนะครับหอดาวเนี่ยยิงได้แค่บอสอย่างเดียวเนาะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการที่มีการ buff สไนเพิ่มขึ้นมานะครับไม่มีอะไรเยอะมากนะครับหลักๆก็จะประมาณนี้แหละนะครับที่เราจะมาพูดถึงในเรื่องของการ buff การ nerf ตะกี้สองล้านหกใช่ไหมอ่ะ ยิงใหม่นะฮะ buff หมดยังอ่ะสองล้านเจ็ดนะครับ เดินไปใกล้ๆนะครับผมยิงไปสองล้านเจ็ดเท่ากันเห็นไหมนะฮะขอแค่มีเครื่องหมายแปดพายุอยู่นะครับผมก็จะส่งผลทั้งหมดแล้วนะครับก็น่าจะเล่นง่ายขึ้นมั้งนะครับแต่น่าจะ ต้องถามชาวสไนก่อนว่าตอนนี้เหลือกี่คนแล้วในการเล่นอยู่นะครับผมแต่ยังไงเนี่ยผมก็ยังคงอยู่หน้าที่ตรงนี้อยู่เสมอนะครับรอวันที่เก่งกว่านี้นะครับผมอ่ะแต่ยังไม่ได้ลองเอาไปลง dungeon ระดับยากๆดูนะว่าจะลงเนี่ยไหวหรือเปล่าอย่างพวกธนาทอสอะไรพวกเนี้ยนะฮะเดี๋ยวค่อยไปลงทีนึงแล้วก็จะมารีวิวให้ฟังเพิ่มเติมนะครับ ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Ragnarok M Classic กันด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคน